เออพี่ก๊อฟบอกให้ผมเบิกค่าเน็ตจากพี่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
อืม
โอเค โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
นักลงทุนทุกท่านนะก็ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับ Aurora Live ของเรานะครับในสัปดาห์นี้วันนี้เดี๋ยวเราเปิดหน้ากากพูดนิดนึงนะครับ
จะได้มีเสียงดังฟังชัด
เผื่อเผื่อเสียงได้ชัดเจนขึ้น นะครับโอเคก็ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ราคาก็ drop ทะลุนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ลงมาเรียบร้อยไปแล้วนะคือคือช่วงก่อนหน้านี้เราก็ เคยคุยแล้วนะฮะว่าตัวราคาทองคำเนี่ยมันมีการเหมือนกับ
อืม
sideway down นะฮะก็คือมีการปรับตัวย่อลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะมันมันมีการเข้าซื้อหรือว่า
อืมครับ
เงินเนี่ยมันมี capital movement นะครับเข้าไปในตลาดของตลาดทุนเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับหรือตลาดพันธบัตรก็ตามเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะทำให้ราคาทองก็ยังปรับตัวแบบย่ออยู่เหมือนมัน sideway down ก็คือมัน sideway นะครับก็คือค่อยๆไหลลงนะครับค่อยๆไหลลง นะคราวนี้ ล่าสุดเนี่ยหลุด หนึ่งพันแปดร้อย ไปแต่ว่าก็มีดีกลับขึ้นมา
ดีกลับได้
ดีกลับแรงนะครับกลับขึ้นมาคราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาติดตามประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะล่าสุดเมื่อคืนนี้นะมีคุยของเฟดนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่ามีข่าวอะไรบ้างนะนะครับ
อ่า ใช่เป็นข่าวใหญ่เลยครับ ก็ข่าวล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็ทางคุณเจอโรม พาวเวลนะครับประธานธนาคารกลางสหรัฐก็มีการออกมาประกาศแผนครึ่งปีแรกนี้นะว่านโยบายการเงินอ่ะเขาจะทำอะไรกันบ้างอ่ะก็มีสรุปมาให้วันนี้เราจะมาผ่าแผนธนาคารกลางสหรัฐกันนะครับ อ่าเนี่ยอันอันแรกเลย เงินเฟ้อยังกำหนดไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ คือคุณเจอโรม พาวเวลบอกว่าที่ผ่านมาที่เราเงินอัดฉีดกันไปอ่ะเฮ้ยเงินเฟ้อมันยังมันยังไม่เฟ้อไม่เฟ้อสักทีอ่าเขาก็เลยกำหนดเหมือนเดิม สองเปอร์เซ็นต์ ทำไงก็ได้ให้มันถึงเป้านี้ครับฮะแล้วก็ Fed Fund Rate ก็คืออัตราดอกเบี้ยนโยบายคือก็ยังกดให้มันต่ำอยู่เหมือนเดิมครับคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ
อืม
ศูนย์จุดสองห้า เพราะของจริงมันบางทีไม่ถึง ศูนย์จุดสองห้า ครับมันปนเปื้อนอยู่แถว
อืม
ศูนย์จุดหนึ่ง ด้วยซ้ำ
อืมอันนี้ยังคล้ายๆของของเดิมอยู่เลยเนาะ
ของเดิมเลยของเดิมเลย
อืม
คิว อี เนี่ยครับก็ หนึ่งจุดสอง แสนล้านต่อเดือนเหมือนเดิมเอ่อ
ต่อเดิม
คิว อี อันนี้ไม่ได้เอามาแจกชาวบ้านทั่วๆไปนะคือเขาเอาไปซื้อมีมีมีมันจะมีสองก้อนก้อนแรกเขาจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลก้อนที่สองเขาจะซื้อพวกตราสารหนี้ที่มีเอ่อคล้ายๆว่าหลักทรัพย์พวกบ้านอะไรพวกนี้ค้ำประกัน
ครับ ครับ
อ่านี่คือก้อนที่สองแต่รวมกันละ หนึ่งจุดสอง แสนล้านต่อเดือน
อืม
เออคือมันเป็นเงินมาซื้อยังไงอะตราสารหนี้ของตัวเอง <laughs> คือเขาทำได้อะเนาะ
ครับ
<laughs> ก็ได้ช้าเนาะอ่าแล้วก็อีกอันนึงที่เขาพูดเมื่อคืนนี้คือเขามองว่าการจ้างงานเนี่ยมันยังไม่ถึงเป้าซึ่งเป้าเท่าไหร่อันนี้เขาก็ไม่ได้ระบุชัดเจนแต่มันมีตัวเลขมาเมื่อตอนสักต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละเออว่าอัตราว่างงานเนี่ยตัวเลขล่าสุดคือ หกจุดสาม อ่ะแสดงว่ามันต้องน้อยกว่านี้ อืมแปลว่าอัตราว่างงานมันควรจะน้อยลงกว่านี้นี่คือที่เขาอยากจะทำแล้วก็มันมีคนถามเขาคือเมื่อวานนี้เขาไปพูดที่รัฐสภาก็มีคนหนึ่งถามอ่ะ ว่าเฮ้ยที่นักวิเคราะห์บอกกันว่าปีนี้ จี ดี พี อเมริกาจะถึง หกเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมคุณพาวเวลก็บอกอืม
อืม
maybe ก็เป็นไปได้นะฮะซึ่งก็เป็นคาดการณ์ที่โอ้ค่อนข้างสูงมากเลยนะ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี บวก
คือบวกบวกกลับขึ้นมาจาก
ใช่ใช่ใช่
จากที่ตอนนี้มันแบบมันแย่อยู่คือบวกขึ้นมาเยอะอยู่
อ่าใช่ใช่ อ่าทีนี้เรื่องที่เขาเป็นกังวลกันก็คือ เนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยหน้าจอนี้นะครับรูปนี้มันคือ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุสิบปี ซึ่งมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งมันก็มาจากตัวเลขเศรษฐกิจอะที่มันค่อยๆกระเตื้องขึ้นมา แล้วเผอิญว่ามันไม่มีแล้วเผอิญว่าเงินเฟ้อมันต่ำด้วยไงมันไม่มีเงินเฟ้อมากดไว้ด้วย
อืม ครับอืม
คนก็เลยแบบแห่ไปซื้อพันธบัตรกันมากขึ้นแล้วตอนนี้ เนี่ยเนี่ยจากผมไม่รู้มองเห็นไหมนะ <laughs> จากประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ด อะตอนประมาณ November ปีที่แล้วอะวันนี้ มันขึ้นไป high หนึ่งจุดสี่ คือหนึ่งเด้งอะ
อืมเท่าหนึ่ง
ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนอะ
อืม
อ่าราคาทองคำก็เลยแบบ ถูกทิ้งเรี่ยราดคือมันไม่น่าสนใจตรงที่ ยังไงเดียคือถ้าสมมุติคุณซื้อพันธบัตร ตอนนี้เอาเอาสมมติสมมติแล้วกันสมมตินะคุณเข้าไปที่ หนึ่งจุดสี่ ดอก หนึ่งจุดสี่ ตอนนี้นะอ่าแล้วตอนนี้คุณมีเงินเฟ้ออยู่ สองเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรแปลว่าเอ่อคุณจะขาดทุนประมาณ ศูนย์จุดหก ใช่ไหมแล้วทีนี้ถ้ายิวมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะโดยที่เงินเฟ้อ ยังไม่ถึงเนี่ย
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่า คุณมีอะไรที่มันรับประกันเงินต้นอ่ะ
อืม
คุณอยู่อ่าคุณก็ซื้อพันธบัตรไม่ดีกว่าหรอ
อืม
เออดังนั้นถ้าไอ้พันธบัตรมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นอันตรายอย่างมาก
อืม
กับ ทองคำและจริงๆอ่ะสินทรัพย์อื่นด้วยเพราะอะไรเพราะพันธบัตรมันมันคือ
อืม ไม่ไม่ค่อยความเสี่ยงอะนะ
อ่าความเสี่ยงมันพอๆกับทองคำอะครับ
อืม
อ่าฮะแต่มันรับประกันว่ามันจะให้ดอก
เสี่ยงน้อย อ่าเขาเขามีความรับประกันดอกเบี้ย
ในขณะอ่าในขณะที่คุณไปถือทองเฮ้ยมันเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงอย่างต้นปีลงมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่ <laughs> เยอะอยู่นะ <laughs> อ่าใช่ไหมอ่าดังนั้นดังนั้นไอ้ที่ การที่เขายังคีปเงินเฟ้อให้มันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ อยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นยังเป็นข่าวบวก
อืม
กับทองคำและการที่เขายังกดดอกเบี้ยอ่ะอันนี้ก็ยังเป็นข่าวบวกกับทองคำส่วน คิว อี นี้อันนี้อันนี้กลางๆเพราะมัน บวกทั้งทองแล้วก็ตลาดสินทรัพย์อย่างอื่นด้วยเออ
ที่ทำ คิว อี นี่มันไหลเข้าในตลาดพวกพันธบัตรด้วยด้วยถูกไหมมันมันมัน
พันธบัตรใช่ใช่ เจาะเขาเจาะจงซื้อพันธบัตรอยู่แล้ว
มันแบบว่า
สองก้อน
มันทำให้เนี่ยมันขึ้นด้วยมันไม่รู้จะหาผลตอบแทนไหนมันก็พันธบัตรนี่มันตลาดใหญ่ด้วย
ใช่ใช่ อือฮึ
ออกมาปุ๊บก็เข้าอ่ะมันก็มันก็ทำให้ผลักดันตรงนี้ขึ้นมา
อันนี้อันนี้จะกลางๆแต่ไอ้ที่มันไอ้ที่มันจะเป็นลบกับทองคำเลยจริงๆคืออันนี้ฮะลดอัตราว่างงานแปลว่าอะไรเขาจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเมื่อเศรษฐกิจดีขึ้น
อืม ครับ
คนก็เฮ้ยเราไปซื้อหุ้นดีกว่าไหมอ่ะ เออมันให้ผลตอบแทนสูงกว่านะแล้วถ้า จี ดี พี บวก หกเปอร์เซ็นต์ ได้จริงนะถ้าทำได้จริงๆนะอันนี้อันจะยิ่งแย่กับทองเลย
อืม อ่าอันนี้จะเป็นก็ก็ทำให้โดยรวมๆนะครับโดยรวมๆเนี่ยมันยังเป็นบรรยากาศที่
อ่า
sentiment เชิงลบนะกดดันนะฮะราคาทองคำให้แบบมันมันมันให้มันยัง
ในระยะสั้นนี้
sideway down อยู่ก็คือ
ครับ
คือรู้แหละว่าแบบไม่ได้ลงรุนแรงอ่ะแต่ว่ามันแบบขึ้นยังยากอยู่นะครับยังยังก็ยังแบบปรับตัวย่อๆอยู่นะฮะตรงนี้
ยากครับ อืมครับ ก็เนี่ยครับนี่คือภาพสีแดงสีแดงอันนี้คือราคาทองนะสีน้ำเงินอันนี้คือ อัตรา พันธบัตรสิบปีแต่ว่าหักลบเงินเฟ้อแล้วจะเห็นว่ามันแบบเกือบจะสวนทางกันเลยแล้วถ้าแบบซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อยจะเห็นว่าตอนนี้มันดีดสวนขึ้นมาในขณะที่ทองปักลงเพราะอะไรเพราะตอนนี้เงินเฟ้อมันต่ำพลังของเงินเฟ้อมัน มัน drop ลงไปนะฮะมันก็เลยเฮ้ยไปซื้อพันธบัตรดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับทองก็เลยโดนกดลงมาครับคือเงินมันต้องหมุนไปหาผลตอบแทนที่มากกว่าเสมอครับ
อืม ครับ อืม
อ่านี่เป็นธรรมชาติของตลาด
อืมนะครับอันนี้เป็น
อันนี้เป็นอี
อี ที เอฟ
ที เอฟ ที่แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่ต้นปีมา คือตัวเลขเศรษฐกิจมันดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
คนก็เริ่มเฮ้ยไปซื้ออย่างอื่นเขาก็ทำเหมือนเหมือนเหมือนอย่างนักวิเคราะห์เราอีกคนคุณก๊อฟใช่ไหมอ่าตัวไหนไม่วิ่งเขาก็ขายไปซื้อตัวอื่นที่มันวิ่งแทน
อืม
อ่าเนี่ยครับเห็นจากเนี่ย อี ที เอฟ ทองก็ถูกเทขายทิ้งลงมาเรื่อยๆพร้อมกับราคาทอง ครับ
ครับอืม
จะถึง สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทภายในมีนาไหมครับมีมีลูกค้าถามมาราคาทองจะ
เก้าเก้าห้า
ราคาทองคำแท่งน่าจะเป็น หกเก้าหกจุดห้า นะครับ
เก้าหกจุดห้าตอนนี้
จะถึง สองหมื่นเจ็ดพัน ไหมหรอเดี๋ยวผมมีกราฟทองในประเทศอยู่นะ อ่านี้ด้านขวาคือทองคำแท่งก็ก็ทรงเดียวกับทองคำโลกนั่นแหละครับ
ก็อีกประมาณสอง สองพันบาท
อ่าฮะ
นะครับประมาณ สองพัน บาทถ้า
ก็ทรงทรงทรงเดียวกันเพียงแต่มันมันมี อืม
ก็น่าจะต้องแบบถ้าถ้าดูทรงนี้น่าจะต้องพันก็คือขึ้นอีกพันประมาณ เอ่อตอนนี้มันอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน เอ้ยหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือต้อง
ครับ
ทองโลกเนี่ยต้องขึ้นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เกือบเกือบเฉียดสองพันนะว่างั้นเถอะ
ครับ
นะครับดูถ้าดูตามราคานี้นะแล้วก็บาทที่แข็งด้วยนะครับ
เขามีเสริมมาว่าภายในมีนานี้ไหมครับ
เออแต่ภายในมีนานี้ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงในมีนามีนานี้
อ่าฮะ
คือคือ จริงๆแล้วอ่ะตอนนี้ เอ่อถ้า
อันนี้ด้านด้านขวาด้านขวามือคือทองคำแท่งในประเทศผมลืมบอกไปครับ
ครับ คือต้องบอกถ้าถ้าราคาตรงนั้นเราต้องพูดถึงเงื่อนไขของ
อืม
ราคาทองที่จะกลับขึ้นไปได้ก่อนนะ
อืม
นะครับตอนนี้ ผมคิดว่าจะกลับขึ้นไปได้เนี่ย ความน่าสนใจในสินทรัพย์อื่นๆต้องต้องต้องน้อยกว่านี้ก่อนนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าความน่าสนใจในสินทรัพย์อื่นๆเนี่ยมันเยอะอยู่
อืมอืมอืม อ่าใช่
นะครับทำให้มันยังไม่กลับมาเงินมันยังไม่กลับมาตรงทองคำนัก
อืมใช่ใช่
นะครับถ้าถ้าสินค้าอย่างอื่นเนี่ยยังไม่ขึ้นแบบเยอะมากๆกว่านี้ผมว่านะผมพูดถึงว่าหุ้นหรืออะไรเงี้ยถ้าสินค้าเหล่านั้นขึ้นไปเยอะมากๆแล้วเกิดแรงเทขายผมคิดว่าเงินถึงจะไหลนะครับกลับเข้ามาที่ตลาดทองคำอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เหมือนทองคำคือ
อืม
ลงไม่ได้ลงเยอะเพราะว่าเงินมันอาจฉีกเข้ามาอยู่เหมือนมันมีเงินเฟ้อมีอะไรอยู่นะครับมีเงินที่มันค่อนข้าง
อ่า
dilution effect เยอะทำให้ทองยังไม่ลงหนักนะครับแต่ว่าการที่จะมีแรงผลักดันให้กลับขึ้นไปเยอะๆเร็วๆเนี่ยโดยเฉพาะต้องมีนาก็คือ ภายในแบบเดือนหน้าเลยอย่างเงี้ยนะครับมันต้องขึ้นเยอะ มันก็อาจจะต้องรอต้องรอปัจจัยเนาะ
ก็เนี่ยดูอย่างภาพนี้ก็ได้ครับเนี่ยอย่าง
ต้องรอปัจจัยนิดนึง อืม
Gold อี ที เอฟ เนี่ยเห็นครับเริ่มมีการ drop ลงมาเรื่อยๆคือคนเขาเริ่ม take กำไรแล้วอ่ะ
ครับครับ
อืมเขาก็จะไปซื้ออย่างอื่นกันซึ่งก็ต้องรอให้เขา
อืม
take อะไรจากไอ้อันนั้นก่อน
ใช่ใช่ปกติมันต้องมันมันต้อง
อ่า
move ครับคือมันต้อง movement ก่อนหน้านี้หุ้นเคยลงไปเยอะทองเคยขึ้นเยอะถูกป่ะคือแล้วพอทองพอพอหุ้นลงไปเออหุ้นลงไปเยอะ
ใช่
ทองขึ้นเยอะเขาก็ขายทองไงก็ต้องไปซื้อหุ้นเงี้ยครับหุ้นกลับขึ้นมาคุณก็ต้องรอให้หุ้นมันขึ้นเยอะหน่อยคือเหมือนมันเงินมันมีอยู่ก้อนเดียวมันก็ต้อง
อืม ใช่ <laughs> ใช่ใช่
move ไป move มาอย่างเงี้ย
อ่าครับแล้วเขาคงไม่ยอมแบบ
นะครับ
stop loss กันแบบมั่วซั่วเรื่อยๆครับ
ครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นมันมันต้องเกิดการทำออนไลน์ในตลาดตลาดอื่นอย่างเงี้ยก่อนหรือมีข่าวว่าตลาดอื่นไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ อืม อืม
ถึงจะ move มามันเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ย
ครับ
เสมอนะครับคือเราก็คือต้องอดทนรอผมว่าคิดว่าสุดท้ายแล้วทองคำมันกลับขึ้นไปนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่จุดที่มันกลับขึ้นไปเร็วนักนะครับอืม
ก็มีจริงๆมีประเด็นหนึ่งนะอันนี้คือค่าเงินดอลลาร์ สีน้ำเงินคือทองคำนะครับ สีส้มเป็นดอลลาร์ จะเห็นว่าตอนนี้ดอลลาร์มันเริ่มกระเตื้องมาแล้วจากตัวเลขเศรษฐกิจที่มันค่อยๆดีขึ้นเนี่ยทองก็เลยแบบ
อ่าครับครับ
ค่อยๆ drop มาในระยะสั้นนี้ ดังนั้นที่บอกว่าจะกลับขึ้นไปในมีนานี้ไหม อืม พี่คิด
มัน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 ต้องมันจะต้องมีมันจะต้องมีปัจจัยจริงๆจริงๆเราอะไม่ไม่ไม่อยากไปเดาหรอกนะครับแต่ว่า
<laughs> อ่า ใช่ใช่ใช่ อืมอืม
เออเอาเป็นว่ามันสุดท้ายผมคิดว่ากลับขึ้นไปได้แต่ว่าต้องมีปัจจัยแบบไปจุดประทูเขาอะนะครับให้ให้เขาม้วนกลับขึ้นมา
อืม ครับ ครับ
นะพอดีตอนนี้เรายังไม่เห็นมันก็อาจจะผมคิดว่าน่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งกัน
อืม ซึ่งปัจจัยจริงๆมีอยู่นะพี่
อืม
ไม่ไม่เกินไม่เกินรอครับ ก็เนี่ย ภายในสัปดาห์นี้หรือก็คือวันเสาร์นี้
อืม
คือศุกร์เสาร์เนี้ยเขาจะเริ่มโหวตแล้วว่างบ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยครับ
อืมครับอืม
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
จะเรียน
จะผ่านไหม
อืม
ซึ่งจากข่าวที่ออกมาน่าจะผ่าน แต่เอ่อ up to นะ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้าน
อันนี้มันลบหรือทอง
ไม่ถ้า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 มันออกมาเป็นไปได้สองกรณีครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาดูหน่อย
คือคนอาจจะแห่ไปซื้อหุ้น แต่ถ้าเงินดอลลาร์มันออกมา มันจะค่อยๆทำให้ดอลลาร์มันเฟ้อ
นะอืม
อ่าฮะมันก็อาจจะเหมือนของทรัมป์ก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเรากลับกลับไปดู
อ๋อไม่ถึงว่าอัดฉีดเงินเข้าในระบบอ๋อ
ใช่อาชีพเงินเข้าในระบบใช่
คนนึกว่าจ่ายแบบเงินมากๆเลยเข้าไปซื้ออะไรยาก็มี
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราย้อนย้อนกลับไปดูกราฟดอลลาร์
ครับ
เนี่ยก่อนก่อนหน้านี้ เนี่ย พอดอลลาร์มันอ่อนลงพอตอนตอนสมัยทรัมป์อะตอนที่ทรัมป์อัดฉีดดอลลาร์ก็อ่อนฮวบเลยทองก็พุ่งกระฉูดพอเวลาค่อยๆผ่านไปเเงินมันค่อยๆแบบยังไงเหมือนถูกดูดซับอะ
ครับ อืม
อืมดอลลาร์ก็ค่อยๆกลับมาแข็งเหมือนเดิมแล้วทองก็ค่อยๆร่วงลงครับ
ครับ อืม
เนี่ยก็ต้องรอศุกร์เสาร์นี้ฮะจริงๆ
อืมก็เดี๋ยว
deadline วันเสาร์นี้แหละเออเสร็จเสร็จสิ้นวันเสาร์นี้
อ๋อ แต่เราเดี๋ยวก็ต้องต้องติดตามข่าวนิดนึงนะครับช่วงวันเสาร์นะครับ
ครับ อ่าครับ ครับแล้วเดี๋ยวเขาต้องเซ็นภายในให้ให้เออเขาจะต้องยื่นถ้าผ่านแล้วนะเขาต้องยื่นให้คุณไบเดนเซ็นให้เสร็จสิ้นให้ทันก่อน
วันศุกร์วันเสาร์
สิบห้า มีนาด้วย เพราะมันจะเป็นวันสุดท้ายของงบก้อนล่าสุดอ่าไม่งั้นเขาจะไม่มีตังค์ใช้อีกแล้ว
อืม อืม อืมอืมนี่นี่มีถามตัวท้าถามได้ไหมครับ
ถ้า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านผ่านทองจะขึ้นจริงไหมอาจจะต้อง อาจจะแบบมี delay สักระยะหนึ่งครับ
อืม
<laughs> ครับรอให้เงินมันแบบอัดฉีด คือคือผ่านนี้แบบเขาต้องยื่นเรื่องให้ไบเดนเซ็นด้วยพอไบเดนเซ็นภายใน สิบห้า มีนานี้ครับอ่าจากนั้น เงินก็จะค่อยๆไหลออกสู่เศรษฐกิจคือเช็คอะไรเนี่ยจะหลังจากวันนี้ สิบห้า มีนาครับ
คือคือแม้ว่าข่าวเนี้ย
ครับ
คือผมคิดว่าแบบส่วนใหญ่ก็จะรับทราบรับรู้กันนะ
อืม อืม
คือเวลาทันทีที่ข่าวออกปุ๊บว่าเออมันเรียบร้อยแล้วอะราคาอาจจะไม่ได้ขึ้นเปี้ยงไปก็ได้
อืมอืม
อาจจะแบบอยู่ดีแบบเหมือน sell on fact อย่างเงี้ยคืออาจจะย่อก็ได้แต่ว่าด้วยปริมาณเงินที่มันมากๆอะ
อืม
ถ้ามันเข้ามาในเหมือนตลาดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่มันจะค่อยๆผลักดันให้ราคาสินทรัพย์ไม่ใช่เฉพาะทองนะคืออย่างอื่นเลยทั่วโลกเนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นไปเองนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบว่าค่อยๆซึมเข้าไปนะครับเนี่ยพวกสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะพยุงให้สินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันมันลงยากเอางี้เอางี้ก็แล้วกัน
อืมครับ ครับ ลงยากใช่ เนี่ยอย่างทอนทองลงมาผมเห็นสังเกตดูแล้วแบบลงมาแบบยาวๆปึ๊กดีดกลับทุกทีเลย
นะครับครับ
อ่าเดี๋ยวผมไปดูดูกราฟแท่งได้ไหม
ครับก็ก็ลงมาตอนนั้นตอนนั้นลงมาด้วย
อ่าตอนนั้น อ่า
อาร์ เอส ไอ ที่สามสิบด้วยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับที่เราบอกอันนี้ผมว่าคุยกัน
ตรงไหนตรงไหนครับ
หลายรอบมากเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้นะครับ
<laughs> อ๋อ
ก็ก็อย่างที่บอกเส้นนี้แตะเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวก็คือซื้อเหมือนเดิมนะครับก็
อ่าฮะ อืมจริงๆยังไม่ทันแตะมันก็มีดีดทั้งสองครั้งเลยนะพี่
อืม ครับ น่าใช่คือคือตอนที่คือตอนที่มันแบบมีโลอ่ะมันลงมาแตะหมายถึงว่าตอนที่มีโลมันจะสามสิบเลยแล้วพอมาปิดวันนะมันปิดสูงมันปิดเป็น
อืม อืม อ๋อ
hammer
อืม
มันก็เลยก็เลย เหนือเส้นนิดนึง
ครับ
นะครับอืม ก็ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เทคนิคนี้คือยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับก็คือถ้ามันย่อลงมาเนี่ยบางคนไม่ต้องคิดทำอะไรเลยก็ได้ก็รอเนี่ยมันลงเส้นเนี้ยนะครับคุณค่อยซื้อก็ได้นะถ้าบางทีค่อนข้างแบบกังวลว่าจะซื้อจุดไหนดีก็ยังเราก็ยังใช้สูตรเดิมๆเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ครับโอเคนะครับแล้วมีคราวนี้เดี๋ยวมีประเด็นก็คือมีวันเสาร์นี้เนาะที่ต้องเตรียมตัวนะครับเป็นเสาร์นี้
ใช่ใช่ คือคือเขาเริ่มโหวตวันศุกร์และเสร็จวันเสาร์ครับ
อ่านะครับ นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมคุยเรื่องเรื่องของราคานิดนึงก็แล้วกันเนาะก่อนที่จะ จบนะ
อ๋อมีลูกค้าถามว่าคิดว่าจะผ่านไหมโอ้โหคือแบบข่าวออกมาแบบเหมือนเขาล็อบบี้แบบหมดแล้วน่าน่าน่าจะผ่านแล้วครับเพียงแต่
อาจจะ ผ่านต้องผ่านนั่นแหละ ครับ
มันจะถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง
นะครับ
ฮะเพราะตัวเลขมันก็สูงเขาอาจจะมีแบบเจรจากันว่าเฮ้ยขอ ลดหน่อยได้ไหมสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
อืม
นะครับแต่คงผ่านแล้วครับ
นะครับโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตัวราคาแล้วกันเนาะราคาเนี่ยยังลักษณะเนี่ยคล้ายๆของเดิมนะครับก็คือเอ่อ คือผมยังมองลักษณะเป็นเหมือน triple แล้วก็
อืม
นะครับมันจะเป็นอย่างนี้หนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ย่ออย่างเงี้ยคือคือมันจะเป็นลักษณะสามเนี่ยก็คือมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะอย่างเงี้ยครับหนึ่ง คืออันนี้ผมนับเป็นหนึ่งเลยนะสองนะครับตอนนี้ก็คือเหมือนกับ rebound ขึ้นมาสามนะครับ
ฮะ
เพราะฉะนั้นตรงขยับขึ้นมาเนี่ยเอ่อพันแปดร้อยต้องบอกว่าตรงนี้เป็นแนวต้านใช่ไหมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ นะครับก็จะเป็นแนวต้านที่สำคัญนะถ้ามีข่าวเป็นบวกเนี่ยราคา ดีดตัวขึ้นมาแรงหน่อยเราก็อาจจะต้องระวังแนวต้านนี้เช่นเดียวกันนะครับสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย ก็ต้องระวังเหมือนแรงขายแล้วนะครับว่าอาจจะทำให้เหมือนทองมัน
อาจจะมี sell on fact อ่า
sideway อ่าครับแล้วนะแล้วเขาขายกลับกันลงมาอีก
ครับ
นะครับก็ก็ก็ผมคิดว่า rebound อยู่นะตอนนี้เพราะปิดจะสวยอยู่นะครับ
อืมครับ
ราคาก็น่าจะแบบมีกระชากขึ้นไปแบบแต่ว่าเวลากระชากสังเกตช่วงนี้กระชากปึ้งก็
อืมโดนโดนตลอดเลยโดนตลอดเลย
มีแรงมีแรงขายกลับลงมานะนะก็ต้องอาจจะต้องระวังการเทรดจะเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะฮะดีดตัวขึ้นไปก็ต้องระวังเขาย่อลงมาก่อนนะครับ เทรนยังเป็นเหมือนกับว่ามัน sideway down นะฮะเทรนเนี่ยยังไม่ได้ม้วนนะครับจะม้วนกลับเนี่ยคือต้องแบบเดี๋ยวผมถ้าม้วนกลับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องให้ให้ดูเชิงเทคนิคนิดนึงว่าเวลาเขาม้วนกลับเนี่ย นะครับ มันจะต้องไม่มีรูปแบบเหมือนตอนนี้มันมันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเขาจะม้วนกลับเนี่ยนะครับคือเขาต้องตั้งใหม่ คือต้องไม่คือต้องเป็นอย่างนี้นะครับเอางี้ก็แล้วกันง่ายๆ
อืม
ตอนนี้ มันอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ทุกลูกเลยนะครับมันมันมามันอย่างนี้ตลอดนะครับเราเห็นแบบนี้เมื่อไหร่เราค่อยโอเคกับมันนะครับแต่ตอนนี้
<laughs>
เวลามันดีดตัวขึ้นมาเราก็เลยต้องระวังการปรับตัวย่อลงมาเท่านั้นเองนะครับแค่ง่ายๆแค่นี้เอง
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นกรอบนะครับของสัปดาห์นี้นะผมก็ก็เลยนะครับเดี๋ยวให้ไว้ก่อนนะครับที่ แนวต้านนะแนวต้านด้านบนเนี่ยก็คือหนึ่งแปด สี่ศูนย์นะครับถึงหกสิบนะ นะครับ นะส่วนข้างล่างอ่ะก็แน่นอนนะหลุด เอ่อจะมีตอนนี้ก็จะมีคือผมคิดว่า หนึ่งพันแปดร้อย เป็นเลขกลางๆแล้วมันผ่านมันเหมือนกับว่ามันผ่านไปแล้ว
อืมครับ มันหลายครั้งแล้วด้วยมันตัดขึ้นตัดลงหลายทีแล้วครับ
อ่ามันไหล แต่ขึ้นไหลลงนะครับเพราะฉะนั้นประมาณแปดสิบเนี่ยนะครับจะเป็นแนวที่สำคัญนะครับ
อืม
หนึ่งแปดสี่ศูนย์กับหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะนะครับลงถ้าหลุดลงมาหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เนี่ยจะเป็นแนวรับ
ครับ
ผมผมให้เป็นแนวรับสุดท้ายก่อน นะครับแต่ต่ำกว่านี้ยังไม่อยากให้ซื้อนะครับให้ไปซื้อตรง ไอ เอส ไอ ที่สามสิบเลย
อืมครับ
นะครับผมคิดว่าน่าจะง่ายสุดนะครับนั่นก็ให้ที่กรอบแบบนี้ไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
ครับ
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมมาไหมครับผม
ถ้ามีอะไรก็ถามได้นะครับรวมถึงว่าใส่ไว้ใน
ครับ
นี้เลยเดี๋ยวเรามาตามตอบให้ทีหลัง
อ๋อครับ อ่าได้ได้ครับ
นะครับโอเคนะครับน่าถ้างั้นประเด็นก็น่าจะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามต่อเนื่องในวันเสาร์นะครับอยากให้นักลงทุนติดตามด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับช่วงของวันเสาร์นะแล้วก็
ครับผม ยกเว้นว่าจะมีเซอร์ไพรส์จริงๆว่าเฮ้ยไม่ผ่านต้องขอเลื่อนไปอีกอาทิตย์ <laughs> เหมือนสมัยคุณทำ
ครับ
เออถ้าถ้าอย่างนั้นทองน่าจะอืม
อาจจะเดี๋ยวก็ต้อง
อาจอาจจะมาถึงเส้นล่างนี้ได้พี่
นะครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามต้องติดตามเพราะว่ามันจะต้องมีเหตุมีผลเนาะว่าเอ้ยมันเขาทำไมเขาถึงไม่ทำแล้ว
<laughs> อืม อ่าฮะ
ทางตลาดเนี่ยก็จะมีการเหมือนกับ interpret คือแปลมันว่าแปลสารตรงนั้นนะว่าเฮ้ย
อืม
ทำไมถึงไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
เพราะตอนนี้ทุกคนเอาเอาจริงว่าทุกทุกสำนักเลยดีกว่าบอกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยล็อกแบบเหมือนล็อบบี้กันหมดแล้วยังไงก็ต้องผ่าน
อืมได้อยู่แล้วแหละอะไรอย่างนี้ครับอืม
อืมครับ
โอเคนะครับทั้งนั้นก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงจะสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณมาก
ครับ ครับผม ขอบคุณครับผม
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ